สวัสดีครับ พบกับผมนะครับผมช่างมิ้น M&M-Sound วันนี้มาถ่ายแอม ใช้ฟังในบ้านนะครับผมพอดีลูกค้า อยากได้แบบเสียบปลั๊กฟังในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ขับพวกลำโพงคอมได้นะครับหรือลำโพงตู้แบบนี้นะครับ 6 นิ้ว 8 นิ้วแหลมจาน 4 นิ้วขับได้นะครับผม เสียง ใส ชัดเจนนะครับผมฟังเพราะ นะครับตัวนี้เป็น4 Channel นะครับผม4 Channel กำลังขับตามสเปค IC อยู่ที่ 80 วัตต์คูณ 4 นะครับผม อันนี้ก็คือเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับผมมีสายเอาไปให้ นะครับ4 Channel นะครับอันนี้ผมจะต่อ ออก เป็นแยกวอลลุ่มนะครับผม อันนี้ใช้ลำโพงตัวนี้นะครับ เรามาฟังเสียงดู อันนี้ต่อ เพลงจากโทรศัพท์นะครับผม ลองฟังดู อันนี้ฝั่งขวานะครับ
ก่อนจะจากกันไปฉันขอเจอเธอ อีกสักครั้ง ก่อนจะเป็นความหลังผ่าน ก่อนทุกอย่างจะเหลือแค่ความทรงจำ ก่อนจะกล่าวคำลาน้ำตาเอ่อใน ใจเหงา ก่อนที่ความเศร้าแสนเจ็บ จะยังรากลึกในใจ ซ้ำเติม ขอจับมือ อุ่นไอสุดท้าย สื่อแทนความหมายว่า ฉันรู้สึกเช่นไร ท่ามกลางความเงียบงัน อยากให้เธอได้ยินเสียงใจ ที่บอกยังรักเธอไม่นายแม้ทุกอย่างจะสายเกินกาย นาทีสุดท้าย ที่เหลือไว้เพื่อพลัดพราก ก่อนที่เธอจะจากไปกับเขา นาทีสุดท้าย ฉันขอเธอได้หรือเปล่า ช่วยหลอกลวงฉันให้คลายเศร้า ด้วยการเอ่ยคำว่ารัก ฉันสักคำ ขอจับมือ อุ่นไอสุดท้าย สื่อแทนความหมายว่า ฉันรู้สึกเช่นไร ท่ามกลางความเงียบงัน อยากให้เธอได้ยินเสียงใจ ที่บอกยังรัก รักเธอไม่นายแม้ทุกอย่างจะสายเกินกาล นาทีสุดท้าย ที่เหลือไว้เพื่อพลันพราก
สนใจติดต่อช่างมินได้นะครับผม ติดต่อที่เบอร์ 083 นะครับผม 996 3055 นะครับ โทรหาช่วงเย็นๆนะครับผม สะดวกรับช่วงเย็นนะครับ Facebook ก็เบอร์นี้เลยนะครับ เอาเบอร์นี้ search เข้าไปได้เลยนะครับผม ในช่องค้นหาใน Facebook นะครับ เจอเลยครับ กดติดตามมานะครับผม เพราะว่าเพื่อนผมเต็มนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ